ทำไมทหารกัมพูชาที่ไปฝึกที่จีน ถึงสนใจปืนกลหนักรุ่นนี้ โดยทหารกัมพูชาคนนี้นะครับที่ไปฝึกที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาได้โชว์นะครับการถอดประกอบปืน 12.7 นะครับที่ใช้กระสุนแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเจ้าของ channel เนี่ยนะครับก็คือคุณบรรสาริต KEA นั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ การที่ทหารกัมพูชาที่ไปฝึกกับประเทศมหามิตรแท้ของไทยอย่างจีนเนี่ยนะครับมีความสนใจในปืนกลหนักที่ใช้ขนาดกระสุน 12.7 เนี่ยเนื่องมาจากมันเป็นปืนกลหนักที่มีการใช้งานอยู่ในกองทัพกัมพูชานะครับและเป็นปืนกลหนักที่มีอานุภาพเทียบเท่ากับปืนกลหนักขนาด .50 ที่กองทัพบกไทยเราใช้นั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่าพี่ทหารคนนี้ของกัมพูชาเนี่ยโชว์การถอดประกอบปืน 12.7 นะครับที่ประเทศจีนอย่างน่าภาคภูมิใจนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าปืนกลหนักหลายรุ่นที่กัมพูชาใช้เนี่ยทั้งจากประเทศมหามิตรแท้ของไทยคือจีนเนี่ยและจากรัสเซียนะครับก็คือปืนกลขนาด 12.7 นะครับและเป็นอีกอาวุธหนักหนึ่งที่กัมพูชาเนี่ยมีการใช้งานตามแนวชายแดนเพื่อเอาไว้รับมือกับกองทัพบกไทยนั่นเอง โดยปืนกลหนักที่กัมพูชาใช้กระสุนขนาด 12.7 เทียบเท่า .50 ของไทยเนี่ยก็คือปืนกลรุ่น QJZ 89 นะครับ Heavy Machine Gun ใช้กระสุน 12.7 และมีอีกปืนกลอีกรุ่นจากประเทศมหามิตรแท้ของไทย จีนนั่นเอง รุ่น W85 นะครับ QJC 88 ใช้กระสุน 12.7 เช่นเดียวกัน และมีปืนกลอีกรุ่นจากมหามิตรแท้ของไทย จีนนั่นเองรุ่น Type 77 นะครับ โดยดัดแปลงมาจากปืนของโซเวียตนะครับ และแม่งก็ใช้กระสุน 12.7 อีกแล้ว และปืนกลอีกรุ่นนะครับที่ได้มาจากยุคโซเวียตก็คือ DSHK ใช้กระสุน 12.7 เช่นเดียวกัน จะเห็นได้เลยนะครับว่ากองทัพกัมพูชาเองเป็นกองทัพที่มีการชื่นชอบอาวุธหนักที่ใช้กระสุน 12.7 เนื่องมาจากความใกล้ชิดกับมหามิตรแท้ของไทยอย่างจีนและรัสเซียนั่นเองนะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับว่าในทุกการฝึกซ้อมรบ และในทุกชายแดนของกัมพูชาจะต้องมีปืนกลขนาด 12.7 เนี่ยติดตั้งไว้อยู่เสมอนะครับ และแน่นอนว่าทหารกัมพูชาหลายคนนั้นจะต้องฝึกประกอบปืน 12.7 ให้ได้อย่างชำนาญนั่นเอง เพราะมันคือปืนความหวังเดียวของเขาที่จะเอามาสู้กับปืน .50 ของกองทัพบกไทยนะครับ